หากเสื้อชูชีพ <coughs> ไม่พองลม สามารถเป่าได้จากท่อสองข้างนี้ และในยามคับขันเรายังมี Mama รสหมูสับ
มาม่าหมูสับ <laughs> Mama หมูสับอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ถือสิ
แล้วดิฉันก็ประจักษ์แก่สายตาตัวเองว่า ความหอมอร่อยของมาม่าหมูสับสามารถช่วยชีวิต
อ้าวจะไปไหนอ่ะกลับมาก่อน ฮะ
ถ้าเป็นมาม่ารสหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง